สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาที่มาป้ามาอ่านนิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เราจะมาดูว่าคุณพ่อคุณแม่ได้ทริคในการฝึกลูกให้จับใจความจากป้าไปมากหรือน้อย คลิปอันนี้เป็นคลิปที่3แล้วความยากมันจะเพิ่ม step มากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณพ่อแม่อยากได้คลิปที่มันง่ายกว่านี้ลองไปหาดูย้อนหลังนะคะ ก็จะมีคลิปแรกๆที่ยังถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่ วันนี้ป้าจะอ่านนิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องพลอยเล่นซ่อนหานะคะพลอยเล่นซ่อนหากับแพร ปันปันและภูผาในสวนสาธารณะใหญ่แห่งหนึ่ง ก่อนอื่นทั้งสี่เล่นเป่ายิงฉุบกัน ปรากฏว่าพลอยแพ้เพราะออกกรรไกรจึงต้องกลายเป็นคนหา พลอยเดินไปปิดตาตรงที่ปีนป่ายแล้วนับ1 ถึง 10จึงเริ่มออกไปหา ปันปันไปซ่อนอยู่ในเงาหลังต้นไม้ใหญ่ แต่หมวกเบสบอลโผล่ออกมาให้เห็น พลอยจึงหาเจอได้ในทันที ส่วนอีกสองคนไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกพลอยไปดูแถวชิงช้าก็ไม่เจอ จึงเดินไปดูแถวไม้ลื่น ก็เจอแพรซ่อนอยู่ตรงนั้น คราวนี้เหลือแต่ภูผาเท่านั้น แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักที แถวกระดานหกก็หาแล้ว แถวหลุมทรายก็หาแล้ว ใต้ม้านั่งก็หาแล้ว ทันใดนั่นเองพลอยเหลือบไปเห็นในกอหญ้ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ จึงเข้าไปดูใกล้ๆ แต่แล้วสุนัขตัวใหญ่ก็กระโจนออกมา พลอยตกใจมากรีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว ตอนนี้พลอยได้หาทั่วสวนสาธารณะแล้วก็ยังไม่เจอภูผา พลอยแพรและปันปันเริ่มเป็นห่วงจึงช่วยกันตามหา เอ๊ะ หรือว่าภูผาไปซ่อนอยู่นอกเขตสวนสาธารณะละมั้ง เมื่อลองตะเวนหาดูก็พบภูผาไปหลบอยู่หลังเก้าอี้ ที่คุณแม่กำลังนั่งคุยกันอยู่นะคะ เดี๋ยวป้าจะถามแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยป้าตอบนิดนึง ข้อที่1 คนที่เล่นซ่อนหามีทั้งหมดกี่คน มี4คนค่ะ พลอยเล่นซ่อนหากับแพร ปันปัน และภูผานะคะ ข้อที่2 เด็กๆเล่นซ่อนหากันที่ไหน เด็กๆเล่นซ่อนหากันที่สวนสาธารณะใหญ่แห่งหนึ่ง ข้อที่3 ตอนที่พลอยปิดตานับ1 ถึง 10 เธอนับอยู่ตรงไหน พลอยนับอยู่ตรงที่ปีนป่ายนะคะ ที่ปีนป่าย ข้อที่4 ตอนที่พลอยหาปันปันเจอ เพราะเห็นอะไร เห็นหมวกเบสบอลนะคะ ปันปันไปซ่อนอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ แต่หมวกเบสบอลโผล่ออกมาให้เห็น พลอยจึงหาเจอในทันที ข้อที่5 แพรไปซ่อนอยู่ที่ไหน ตรงไม้ลื่นนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยพลอยไปดูแถวชิงช้าก็ไม่เจอ จึงไปดูแถวไม้ลื่น ก็เจอแพรซ่อนอยู่ตรงนั้น ข้อที่ 6 สัตว์ที่พลอยเจอในกอหญ้าคืออะไร คือสุนัขตัวใหญ่นะคะ พลอยเหลือบไปเห็นกอหญ้ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ จึงเดินเข้าไปดู แต่แล้วสุนัขตัวใหญ่ก็กระโจนออกมานะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆวันนี้เด็กๆถูกมากขึ้นแล้วแน่ๆเลยป้ารู้เลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมอ่านนิทานเรื่องอื่นๆให้คุณพ่อให้เด็กๆฟัง อย่างน้อยสักวันเว้นวันก็ยังดี แต่ถ้าอ่านทุกวันได้เนี่ยก็จะดีมากๆสำหรับเด็กๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ